ก็คือตอนนี้น้อง สิบห้า เป็นผู้ชาย เขาถามว่า
ค่ะ
จู๋เนี่ยมันงอคุณหมอเขาอยากรู้ว่าเมื่อไหร่
อืม
อายุเท่าไร จู๋เนี่ยมันถึงจะตั้งตรง
แต่อย่างงี้ค่ะ เวลาที่ปกติเนาะ เวลาที่จู๋เนี่ยมันแข็งนะคะ มันจะตรง แต่ถามว่ามันจะอาจจะไม่ได้ตรงแบบตรงไม้บรรทัด คือ คือจู๋แต่ละคนน่ะ
<chuckles> ค่ะ
มัน มันไม่ได้
มันเอียงซ้ายเอียงขวา
ตรงเด่เอียงอา
อย่างงี้ไหม?
มันอาจจะมีเอียงซ้ายเอียงขวา
เออ
มีอะไรอย่างงี้ได้เนาะ เออ ประมาณนั้น แต่มันก็จะค่อนข้างตรงนะ แล้วก็อาจจะเหมือนแบบงออะไรนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันรู้สึกว่ามันมีการหัก มีการแบบ แบบหักอะค่ะ
อืม
ที่มัน มันหักเลยอะ มันเป็นองศาที่มันผิดปกติไปนะอันเนี้ยอาจต้องไปหาคุณหมอแล้ว
ค่ะๆ
มันก็มีโรคบางโรคเหมือนกันค่ะ ที่เวลาที่จู๋เราแข็งนะคะ แต่ว่ามันจะงอ เออ
อา
แล้วมันก็ทำการสอดใส่ไม่ได้ เออ ในองศาที่มันสอดใส่ไม่ได้
ค่ะ ๆ
แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการโค้งเอียงซ้ายเอียงขวา หรือมีการแบบงอนิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ยตามตามทรงของ
อืม
ของจู๋เราเนี่ย แล้วมันมีการสอดใส่ได้เนี่ยก็ปกติ แต่เมื่อไหร่ที่มันงอเลยอะ งอแบบหักงออะ เออ อันเนี้ยอาจจะผิดปกติแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องไปหาคุณหมอนะคะ ศัลยกรรมนะคะ ทางเดินปัสสาวะนะคะ เพื่อให้ดูว่า เอ๊ะ มันมีความผิดปกติหรือเปล่านะคะ บริเวณน้องชายของเรานะคะเนาะ แล้วก็คุณหมอเขาก็จะมีวิธีการรักษาค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันมีการผิดปกติเนาะ บางทีมันจะมีการพังผืดที่มันดึงรั้ง อะไรอย่างเงี้ย แล้วทำให้จู๋เราไม่ตรงอะไรพวกนี้ได้นะคะ
อืม
คุณหมอเขาก็จะมีวิธีการรักษาค่ะ
รักคืออะไร